มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรรชัยฝากถึงบอสพอลและกันต์หลังโดนข่มขู่ สั้นๆแต่บาดลึก หลังจากพิธีกรข่าวคนดังอย่างหนุ่มกรรชัยออกมาเปิดประเด็นเกี่ยวกับธุรกิจบริษัทดังใช้ดาราเป็นพ่อขายแม่ขายจนตอนนี้มีผู้เสียหายจำนวนมากขณะเดียวกันมีหลายคนออกมาโพสต์ข้อความในเชิงข่มขู่ซึ่งเจ้าตัวตอบโต้กลับบอกว่าจัดมาครับบอสมึงกูยังไม่กลัวเลย ทั้งนี้นะคะล่าสุดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ 10 ตุลาคม 2567 หนุ่มกรรชัยยังได้ฝากบอกด้วยว่าไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องขู่ผม ผมไม่ชอบคนขู่ถ้าขู่เดี๋ยวยาวนะบอกเลยผมฝากไปบอกบอสพอลและคุณกันกันตถาวรฝากบอกให้คนของพวกคุณเนี่ยเงียบปากมันไม่เป็นผลดีกับคุณเพราะว่าสุดท้ายแล้วสังคมจะหันกลับไปเล่นคุณไปว่าคุณผมว่าคุณควรจะให้ลูกน้องสงบปากสงบคำแล้วออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นดีกว่าการที่จะไปปั่นกระแสคุณอาจจะไม่ได้ปั่นหรือคุณคุมไม่อยู่แล้วแต่คนพวกนี้ออกไประรานคนนั้นคนนี้เพราะฉะนั้นฝากบอกหน่อยนะ กันบอสสาวหรือใครก็ตามแต่ฝากด้วยอย่าออกมาพูดอะไรแบบนี้มันคุมกันให้อยู่ก่อนนะเราไม่ได้ผิดก็ออกมาชี้แจงตามข้อเท็จจริงของคุณไป ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ